คุยถึงเรื่องพุทธสาวก คือพุทธสาวกนี่นะครับ วันนี้เราทำหนังสือแจ้งความกล่าวโทษแล้ววันนั้นวันที่5เราไปกันดร.อดิเทพแล้วก็ มหาหมีแล้วก็พระมหาวัฒนาท่านว่าจะมาท่านก็ยังมาไม่ถึงนะครับคือพุทธสาวกเนี่ย เดิมเป็นสันติอโศก เป็นลัทธิ มีคำพิพากษาฎีกาปี41 80 คดี บอกว่า สันติอโศกเป็นลัทธิแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ไปดูได้ครับดูได้มี นะครับ แล้ววันนั้นที่เราไปกันนี่นะครับที่เราไปกันเนี่ยก็ยังใช้คำว่าอาตมาอาตมาอาตมา ทุกคำพูด แล้วเราก็เลยถามไปว่า พระอนาคามี พระ อรหันต์เกิดใหม่ได้ไหมท่านก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเกิดใหม่ได้ นะแล้วเราก็ถามต่ออีกว่าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยถามแล้วก็พระมหาวัฒนาด้วยเดี๋ยวจะให้ท่านพูดถามว่า พระโพธิสัตว์ เป็นพระอริยบุคคลมาก่อน หรือไม่ท่านก็ยังยืนยัน ว่าเป็น ซึ่งมันไม่ใช่เอาละเรื่องนี้นี่นะครับ ผมจะให้ท่านมหาหมีกับท่านอดิเทพเนี่ยสรุปสั้นๆว่า เรื่องพระอนาคามี พระ อรหันต์กลับมาเกิดใหม่ได้ไหมแล้วก็พระโพธิสัตว์ สุเมธดาบสเนี่ยท่านเป็น อรหันต์ไหมที่จะต้องกลับมาเกิดเชิญเลยครับพระมหาไหมครับเป็นเลขา รองประธานมูลนิธิครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องเดิมที่เรามาพูดแต่ว่ามันคือเรื่องเดียวกัน เนื่องจากว่าเราตั้งหลักว่าเราจะปกป้องพุทธศาสนาในการที่ใครก็แล้วแต่มาบิดเบือนพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกระบุชัดครับว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ยครับมีอยู่2เรื่องที่พระองค์ทำบัญญัติชัดครับว่าพญามารเนี่ยมากราบทูลพระพุทธเจ้าว่าไหนๆพระองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ปรินิพพานเสียเถิด พระองค์บอกว่ายังปรินิพพานคือยังมรณภาพไม่ได้ ครับเนื่องจากว่าพุทธบริษัททั้ง4ยังไม่ตั้งมั่น หมายถึงว่าพุทธบริษัท4คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกายังไม่ครบ หลังจากที่ครบแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพุทธบริษัททั้ง4นั้นนะครับจะต้องศึกษาพระปริยัติธรรม ที่เป็นพระสัทธรรมคือธรรมจริงนะครับไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ศึกษาพระปริยัติธรรมนำไปสู่การปฏิบัติธรรมที่เป็นปริยัติธรรมที่ถูกต้อง นำไปสู่การบรรลุธรรมคือปฏิเวท หลังจากที่สาวกทั้ง4คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาบรรลุธรรมแล้วเนี่ย จะต้องมีการโต้แย้งนำหลักธรรมดังกล่าวไปโต้แย้งบุคคลภายนอกศาสนาที่เรียกว่าปรัปวาทหรือปรัปวาทะ คือลัทธิอื่นที่มาจาบจ้วงพุทธศาสนาลัทธิอื่นหรือใครก็แล้วแต่ที่มาหยิบหลักธรรมในพุทธศาสนาไปกล่าวอ้าง แล้วบิดเบือนไปทำเป็นลัทธิของตนยกหลักฐานขึ้นมาใหม่ พอมีสองอย่างนี้พระองค์ถึงจะปรินิพพานจนกระทั่งถึงวาระที่ครบ พุทธบริษัทครบทั้งสี่ แล้วก็มีผู้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์จำนวนมาก พระยามารจึงไปกราบทูลขอให้พระองค์ ปรินิพพานพระพุทธเจ้าพิจารณาแล้วมองว่าครบแล้วทั้งสองเหตุผลจึงปรงอายุสังขารแล้วก็ปรินิพพานไปนี่คือหลักการในพุทธศาสนาเรานะครับ และปัจฉิมโอวาทก่อนที่จะปรินิพพานพระองค์ตรัสกับพระอานนท์ชัดครับบอกว่าธรรมวินัยก็ดีที่เรากล่าวไว้ แสดงไว้นั้นนะครับจักเป็นศาสดาแทนเมื่อเราล่วงไปแล้วมมัจจเยนะสัทธาจักเป็นศาสดาแทนเมื่อเราล่วงไปแล้วตรงนี้คือสาระสำคัญนำไปสู่การสังคายนาพระไตรปิฎก มาถึง9ครั้งครับ9ครั้งนะครับ คือการท่องจำด้วยวาจาเนี่ยครับมาถึงปี400กว่า500จารึกลงใบลานในลังกา จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่1คือทั้งครั้งที่9การสังคายนาพระไตรปิฎกคือการสวดพร้อมกันและการรวบรวมพระไตรปิฎก คือพระธรรมและวินัยที่เรียกว่าธรรมวินัยสังคีตินั้นนะครับ เป็นหลักการในพุทธเถรวาทของเรา การบัญญัติพระไตรปิฎกไว้ในพระไตรปิฎกทั้ง3ตะกร้าของพุทธเถรวาท ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ที่มีการบัญญัติ หลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาไว้ครบถ้วน แล้วไม่มีการเพิ่มเติมตัดทอนอันนี้คือหลักการนะครับ ส่วนประเด็นที่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะมีใครมาหยิบหลักการดังกล่าวของพระไตรปิฎกเนี่ยไปใช้ในทางใด จะต้องมีการสอบทานพระไตรปิฎกนะครับว่าท่านไปเอาหลักธรรมหรือหลักวินัยมา หลักวินัยคนที่ดูแลคือคณะสงฆ์ครับชัดเจน หลักธรรมคนที่ดูแลก็คือคณะสงฆ์ แต่ในรัฐธรรมนูญของไทยมาตรา 67 ปี 60 เนี่ยครับวรรค 2 บอกว่า หลักธรรมพุทธเถรวาทจะต้องได้รับการดูแลโดยรัฐ หน่วยงานของรัฐและจะต้องสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไป ป้องกันบ่อนทำลายไม่ให้มีใครหยิบหลักธรรมในพุทธศาสนาเถวราชมาบิดเบือน ส่วนกรณี2กรณีเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นมาติดๆกันนั้นนะครับ ผมอยากสรุปให้ฟังว่าเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการนำหลักธรรมในพระไตรปิฎกที่เป็นพระสุตตันตปิฎก ที่เป็นพระอภิธรรมปิฎกมากล่าว แล้วมีการบิดเบือน หลักธรรมที่ว่าคืออะไรเป็นต้นว่าเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมจะยกตัวอย่าง3เรื่อง เรื่องที่1คือเขาบอกว่าพระอนาคามีกลับชาติมาเกิดได้ ในพระสุตตันตปิฎกกับพระอภิธรรมระบุชัดครับว่าพระอนาคามี5จำพวกนั้นไม่กลับมาเกิดอีกนะครับซึ่งเรื่องนี้เราพูดเยอะแล้วในกรณีน้องคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เป็นลัทธิเชื่อมจิต กรณีที่2เนี่ย สมณะรูปเนี่ยครับท่านอ้างว่า พระอรหันต์กลับมาเกิดได้จะยากอะไรกับการกลับมาเกิด พระอรหันต์กลับมาเกิดไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าอย่างน้อยที่สุดครับ ในพระอภิธรรมกถาวัตถุปกรณ์ กับในพระสุตตันตปิฎกที่ว่าด้วยทีปังกรพุทธวงศ์ ระบุชัดครับว่าไปดูในอาทิตตปริยยสูตรครับซึ่งเป็นบทสวดของที่จารึกลงในพระไตรปิฎกชัดเจน มันมีอยู่ตอนท้ายครับก่อนที่จะจบประมาณสัก20บรรทัดครับแต่ผมไม่พูดเยอะผมจะใช้คำว่าขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนั่นหมายความว่าคำแปลสั้นๆนะครับ คนที่เป็นพระอรหันต์น่ะคือชาติสิ้นแล้วขีนาแปลว่าสิ้นแล้วชาติแปลว่าการเกิดไม่มีแล้วครับคือสิ้นแล้ว วุสิตังพรหมจริยังการประพฤติพรหมจรรย์ในฐานะพระเนี่ยจบสิ้นแล้วครบถ้วนแล้วครับกตังคืออะไรกรณียังคืออะไรคือกิจที่ควรทำก่อนที่จะบรรลุธรรมสิ้นแล้วทุกอย่าง ไม่มีกิจอื่นที่จะกระทำนั่นหมายความว่าในพระสุตตันตปิฎกระบุชัดครับว่า คนที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยครับจบสิ้นทุกอย่างครับกิจที่ควรทำในฐานะเป็นมนุษย์ไม่มีครับอันนี้สั้นๆนะครับ ส่วนกรณีที่ท่านยกเรื่องสุเมธดาบส เรื่องสุเมธดาบสนั้นนะครับปรากฏชัด ในคัมภีร์สุตตันตปิฎกขุททกนิกายสุเมธกถาพุทธวงศ์ ว่าด้วยเรื่องสุเมธดาบสก็คือในสมัยที่พระพุทธเจ้าสมณโคดมเราเนี่ยครับ เสวยชาติเป็นพระสุเมธดาบสในยุคนั้นนะครับ ท่านพบกับพระพุทธเจ้านามว่าทีปังกรพุทธเจ้า แล้วตั้งสัจจาธิษฐานขอปฏิญาณตนว่า ขอเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมคือเป็นพระ เป็นส่วนแห่งธรรมที่พระทีปังกรพุทธเจ้าท่านมีและได้รับพุทธพยากรณ์ สุเมธดาบสนั้นนะครับ ต้องไปดูในพระบาลีนะครับมีอยู่สองบาลีที่พูดถึงก็คือในคัมภีร์อภิธรรม กถาวัตถุปกรณ์ เขาใช้คำว่าสุเมธดาบสเนี่ยก็คือเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหมครับแต่ว่ามีการหยั่งจิตลงมีการหยั่งการปฏิบัติลงสู่การปฏิบัติครบถ้วนแล้ว นั่นหมายถึงว่าท่านดิ่งในทางที่เป็นอริยมรรคเพื่อที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้า แต่สมณะรูปเนี้ย ต้องไปอ่านในหน้าถัดไปครับ ท่านระบุชัดเลยว่าในภาษาบาลีนะครับ ท่านระบุชัดเลยว่าสุเมธดาบสนั้นนะครับท่านบอกว่าท่านจบอภิญญาไม่ใช่6นะครับ ท่านบอกว่าบรรลุคือจบอภิญญา5ในบาลีเขียนชัดปัญจอภิญญาสุปาลคู ปัญจาภิญญาสุปาลคูปัญจ5อภิญญาก็คืออภิญญาปาลคูเป็นผู้ถึงฝั่งหรือบรรลุอภิญญา5อภิญญา5คืออะไรครับสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ว่า อภิญญาในพุทธศาสนาเนี่ยมี6ประการ6ประการก็คืออันสุดท้ายอาสวัคยญาณ คือทำให้สิ้นไปซึ่งอาสวะ พระรูปใดก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่บรรลุอภิญญา6นั่นหมายถึงว่าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้แล้ว แต่สุเมธดาบสท่านบอกว่าท่านบรรลุปัญจอภิญญาสุปาลคูก็คืออภิญญา5 หมายถึงการแสดงฤทธิ์ครับซึ่งสามารถที่จะเสื่อมได้ไม่ได้บรรลุอาสวัคยญาณคืออภิญญา6อันนี้เรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือในพระสุตตันตปิฎกครับระบุชัดเป็นตัวบาลีท่านต้องไปสืบค้นนะครับท่านต้องศึกษาภาษาบาลีด้วย ในตัวบาลีบอกไว้ชัดครับว่าอนัพิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมาโนแปลได้ครับแปลว่ายังไงแปลว่าเราเนี่ยสุเมธดาบสเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แต่เราเป็นปุถุชนไม่ได้บรรลุธรรมนะครับอันนี้ปรากฏชัดเพราะฉะนั้นตัวอย่างง่ายๆ2ตัวอย่างนี้นะครับซึ่งมีอีกเยอะนะครับเราสามารถสืบค้นมาหักล้างได้หมด การกล่าวของบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ยกหลักธรรมขึ้นมาดังกล่าวหลักธรรมนั้นคือพระไตรปิฎก ในทางพุทธเถรวาทของเราเราถือว่าพระไตรปิฎกคือบ้านของพระศาสดาของเรานะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ยึดถือพระไตรปิฎกคือพระธรรมกับวินยสังคีติที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตอนทรงพระชนอยู่แล้วพระเถรานุเถระ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์แล้วก็พุทธศาสนิกชนในอดีตรวบรวมมาถึง9ครั้งเนี่ยนะครับเราจะยึดถืออะไร ในพระสุตตปิฎกยังระบุชัดอีกครับว่าการจะบอกว่าพุทธศาสนาจะเสื่อมสูญไปง่ายหรือไม่ง่ายเนี่ยให้ดูที่วินัยของพระ มีธรรมกับวินัยใช่ไหมครับวินัยจะหายไปก่อน เนื่องจากว่าการประพฤติของพระภิกษุสามเณรย่อหย่อน นะครับผิดหลักพระวินัยทั้งหมดพระวินัยเป็นตัวกำหนดว่าพุทธศาสนาจะสาบสูญไปเร็วหรือไม่ เพราะฉะนั้นธรรมกับวินัยที่เขาหยิบยกเป็นกล่าวโดยมีการอ้างและบิดเบือนและยกหลักฐานขึ้นมาใหม่ ล้วนเป็นการบิดเบือนหลักการในพระไตรปิฎกทั้งสิ้นซึ่งเราในฐานะชาวพุทธยอมไม่ได้ เนื่องจากว่าพระบรมศาสดาของเราฝากพุทธศาสนาไว้กับใครครับ กับพุทธบริษัท4นะครับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหัวหน้าเราในการที่จะร่วมปกป้องคือคณะสงฆ์ไทย คือพระภิกษุสามเณรนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วเป็นคนที่ห่วงใยศาสนา แม้เราจะศึกษาข้อกฎหมายมากมายเพียงใดก็แล้วแต่แต่หลักในการที่จะบอกว่าใครผิดใครถูกคือหลักพระธรรมวินัยถูกไหมครับซึ่งคนที่มีความเชี่ยวชาญก็คือพระภิกษุสามเณรพระเถรานุเถระซึ่งท่านทรงพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะเรียกร้องนะครับในนามพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยคณะสงฆ์ไทยก็ดีครับพุทธบริษัทนักวิชาการศาสนาทุกท่านนักกฎหมายที่มีความรู้ในเรื่องพุทธศาสนาทุกท่าน มาร่วมกันในการปกป้องอย่าลืมว่ากรณีในการบิดเบือนและกรณีในการกลืนหลักพุทธธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นหนึ่งในสาเหตุใหญ่ที่ทำให้พุทธศาสนาหายไปจากอินเดียนะครับ ไม่ใช่เรื่องกรณีที่มีการเข่นฆ่าพระนะครับไอ้นั้นน่ะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าตอกฝาโลงก็คือหลังจากพุทธศาสนาอ่อนแอแล้วเพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยจึงอยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า กรณีที่เราพูดย้ำๆอยู่ตลอดเวลาว่า เรื่องการบิดเบือนเรื่องการยกพระไตรปิฎกโดยไม่มีพยานหลักฐานเราพูดทำไมเราพูดเพื่อที่จะให้ตระหนักรู้ว่าหลักพระไตรปิฎกคือพระพุทธศาสนาเนี่ยคือบ้านของพระพุทธเจ้า เราจะยอมให้บุคคลภายนอกบังอาจถือดีอย่างไรในการที่จะมาเลื่อย มาในการที่จะมาทุบทำลายหอพระไตรปิฎกของเราซึ่งเปรียบเสมือนองค์พระศาสดาเรายอมไม่ได้ครับและอย่าให้มีในรุ่นของเรากรณีดังกล่าวเนี่ยเราต้องสืบต่อพระไตรปิฎกที่เป็นพระสัทธรรมไปให้ลูกหลานเพราะฉะนั้นต้องทำให้จบในรุ่นของเราครับ
ครับ
อย่าให้ลูกหลานมาด่าว่าทำไมสัทธรรมปฏิรูปเยอะจังในอนาคตครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับก็ดร.อภิเทศสาธาก็ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมดร.อดิเทพ ผาทาจาก คณะพุทธศาสตร์นะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องของ หลักสูตรพระไตรปิฎกศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ก็ขอกราบเรียนยังพ่อแม่พี่น้องและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับปัญหาทุกวันนี้มันเป็นปัญหาที่กระทบ กับ พระพุทธศาสนามากที่สุด มากกว่าทุกๆยุคทุกสมัย ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ความที่คนจะออกมา กล่าวหรือมาตำหนิติเตียนพระไตรปิฎกเนี่ยน้อยมาก แต่มายุคนี้ ติเตียนยังไม่พอ ปฏิบัติผิดไปด้วย หักล้างคำสอนพระพุทธเจ้าไปด้วย อย่างสำนักพุทธสาวกเนี่ยล่าสุดก็บอกเลยครับว่า อาตมาไม่เชื่อเลย ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์เนี่ย ที่เป็นพระสุเมธดาบสเนี่ย จะบรรลุแค่อภิญญาห้า จริงๆแล้วสุเมธดาบสบรรลุอภิญญาหกเป็นพระอริยบุคคลไปแล้วเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว ไม่ดูเลยครับนี่คือเรียกว่าความผิดเพี้ยนหรือความไม่เข้าใจของคนที่จับหลักมาแล้วอธิบายเอง การจับหลักแล้วมาอธิบายเองมันทำให้ผิดเพี้ยนได้มาก โดยไม่ดูคำอธิบาย ในอรรถกถาอธิบายชัดครับว่า สุเมธดาบสเนี่ยได้โลกิยฌานนะ อภิญญาห้าคือโลกิยฌาน โลกิยฌานไม่ใช่โลกุตตรฌาน เพราะนั้นโลกิยฌานเนี่ยมันเป็นของปุถุชนทั่วไปทำได้ ประการต่อมาคือสุเมธดาบสเป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ไม่สามารถ บรรลุ พระอริยบุคคลได้เพราะการบรรลุพระอริยบุคคลคือการขวางทางการเป็นการพัฒนาตัวเองไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า เพราะอริยบุคคลคือการเข้าสู่กระแสของการบรรลุธรรมเมื่อเข้าสู่กระแสการบรรลุธรรมในศาสนาในยุคนั้นๆจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ในส่วนของพุทธสาวกที่ท่านนำมาอ้างบ่อยๆเนี่ย มันเป็นการอ้างที่ผิดเพี้ยนมากนะครับ แล้วก็ ท่านมักจะใช้คำว่า คนที่ติดคัมภีร์ มักจะยึดคัมภีร์เป็นหลักแต่ เรียนทุกท่านนะครับว่าถ้าเราไม่ยึดคัมภีร์เราจะเอาอะไรไปยึด เพราะคัมภีร์คือหลักฐานชิ้นเดียวที่พระพุทธเจ้าให้กับเรามา ถ้าเราไม่ยึดคัมภีร์แล้วเนี่ยคำสอนอื่นๆที่ผิดเพี้ยนมันจะเข้ามาหมดในที่สุดเราจะพบว่าจากนี้ไปถ้าเราไม่ยืนหยัดในการปกป้องตัวนี้เราจะพบเจ้าลัทธิอีกสารพัดสำนัก และที่สำคัญที่น่าตกใจก็คือว่าการแอบอิงมาอยู่ในรูปแบบของพระสงฆ์ ในการที่เข้ามาหาพระสงฆ์เพื่อให้ชาวบ้าน รู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเป็นผู้รู้แล้วก็สอน เป็นการสอนแบบอัตโนมัติอย่างที่อาจารย์
ที่พระสังฆราชกล่าวพระสังฆราชให้โอวาท
อาจารย์ สมเด็จพระสังฆราชกล่าวแล้วครับการอัตโนมัติคือความเข้าใจของตัวเอง สาเหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ใช้อัตโนมัติคือ ความเป็นอัตโนมัติคือคิดไปสารพัดตามความเข้าใจของตัวเองทำให้เกิดความผิดเพี้ยนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสัทธรรมปฏิรูป ผมจึงฝากไปยังพระสงฆ์สามเณรและก็ชาวพุทธทุกท่าน
นอก
นอกจาก
จากพุทธสาวก
พุทธสาวกมีอีกหลายกรณีครับ
มีใครจะได้มีการแจ้งความอีกเป็นเรื่อยๆนะครับ
มี ใช่คือมีการนำเอาความเห็นส่วนตัว ไปตัดสินหลักการก็คือตัวเนื้อหาของพระไตรปิฎก ในพุทธสาวกเป็นพุทธประเพณีนะครับเป็นพุทธประเพณีที่พระพุทธเจ้าต้องตรัสถึง อดีตชาติของพระองค์และก็ตรัสถึงอดีตของพระพุทธเจ้าที่ล่วงมาเพื่อให้ เหล่าพุทธบริษัทรู้ว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้นพระองค์รู้ทั้งที่ผ่านมา และรู้ทั้งในอนาคตและในปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งถ้าไม่มีตัวนี้ ก็จะถูกตำหนิครับ สาเหตุที่ตัดเรื่องนี้ก็คือ กลัวว่าคนในอนาคตจะตำหนิว่าพระองค์ไม่รู้อะไรเลย
ผมสรุปความเสียหายนิดนึงนะ
ดังนั้น จึงมี หลักการคำสอนหรือสิ่งที่ทรงแสดงไว้ในพุทธสาวกครับเพราะฉะนั้นการจะมีคนมาบอกว่าอนาคามีกลับมาเกิดก็ได้อรหันต์กลับมาเกิดก็ได้เนี่ยมันเป็นความเห็นส่วนตัวมันเป็นอัตโนมัติ
เขาพูดเอง
เขาพูดเองครับ
วันที่เราไปเนี่ยเขาพูดเองว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ใช่
เป็นการตีความ <coughs> ไป
ตีความ
เองตัวเอง
ตัวเองแล้วเมื่อผมกับอาจารย์มหามีเข้าไปคุยท่านบอกว่าท่านจะเปลี่ยนแต่พอออกมาปั๊บเหมือนเดิมครับ
จะเปลี่ยน เหมือนเดิม
ไม่ทุกวันนี้ก็สอนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
นี่คืออะไร
ไอ้ที่มันสำคัญคือคุณไม่ใช่สอนแค่กระจุกนี้นะคุณเผยแพร่ด้วย
เผยแพร่ได้
เผยแพร่ทาง TikTok ทาง YouTube ตรงเนี้ยความเสียหายครับอาจจะพระมหามี
ครับผมกลับเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าเรื่องที่เรากำลังพูดเนี่ยครับเกิดความเสียหายกับประเทศไทยเรายังไง
ครับ
กับพุทธศาสนิกชนยังไงก็คือว่า ถ้าเราปล่อยให้มีบุคคลใดๆก็แล้วแต่คณะบุคคลใดๆก็แล้วแต่มาบิดเบือนแม้กระทั่งหลักการสำคัญในพระไตรปิฎกนะครับ
ครับ
มันจะกลายเป็นโดมิโนครับ หลักการสำคัญบิดเบือนได้ทำเล็กๆน้อยๆที่เป็นสาระสำคัญในเรื่องจารีตประเพณี
ครับ
ที่เรามาประพฤติปฏิบัติในสังคมไทย
ฮะ
เป็นศีลธรรมอันดีและจริยธรรมของเราจะถูกบิดเบือนไปทั้งหมดครับ
ครับ
สักวันหนึ่งอาจจะมีกล่าวว่าผู้ที่เจ้าบอกไว้อย่างนี้บอกไว้อย่างนี้นำไปสู่การที่ลูกหลานเราไม่เข้าใจนึกว่าเป็นสิ่งที่พุทธศาสนาบัญญัติไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักการถูกล้มทุกอย่างจะถูกล้มเป็นโดมิโน
ครับ
เราจะต้องปกป้องหลักการไว้ก่อน
ครับ
ก่อนที่สิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่เขาจะกลืนแล้วก็บิดเบือนทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้เขาทำหลักใหญ่หลักเล็กพังหมดความเสียหายจะเกิดกับพุทธศาสนิกชนเกิดกับคณะสงฆ์
ครับ ที่เข้าใจผิดเพี้ยน
เข้าใจผิดครับและที่สำคัญที่สุดลูกหลานเราจะแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือสัจธรรมอะไรคือธรรมที่เจือปนเข้ามาครับอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำว่าเราจะไม่ยอมให้ทำในรุ่นของเรา
สัทธรรมปฏิรูป ครับ
ครับผม
ก็สรุปสุดท้ายก็คือว่าในเรื่องนี้นะเดี๋ยวเรื่องของ Adventure ก็คือว่าวันนี้เนี่ย ผมในนามมูลที่ทนายกองทัพธรรมนี่นะครับ ก็เลยมาแจ้งความกล่าวโทษพุทธสาวก หรือมีชื่อว่านายร้อยดาว อะไรนะชาวหินฟ้า แล้วก็
นสัพพัญญู
นะอะไรชื่อโอ้โหเยอะชื่ออะไรนะ นายเสถียรโพธิญาณณสัพพัญญู ผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แต่งกายเลียนแบบสงฆ์ทุกอย่างก็จบนะครับแล้วก็ฝากเตือนนะ ฝากเตือนทุกสำนัก แล้วพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าท่านจะเปิดสถานปฏิบัติธรรม ท่านต้องทำตามระเบียบ ที่ออกมาสมเด็จพระสังฆราชออกมา
สมเด็จพระสังฆราช วิปัสสนาจารย์
วิปัสสนาต้องมีวิปัสสนาจารย์แล้วถ้าท่านสอนมั่วๆนะ ท่านก็จะเห็นกลุ่มของทนายกองทัพธรรมเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ทรงพระไตรปิฎกเป็นร้อย ตั้งแต่ผู้ช่วยดันศาสตราจารย์ปริญญา1ยันถึงปริญญา9เลย มาดำเนินคดีกับ พระภิกษุ ทุกรูป ที่สอนธรรมผิด นะครับซึ่งผมเล็งไว้หลายคนแล้ว แล้วก็เดียรถีด้วยนะครับ นะเราก็จะดำเนินคดีเพราะว่า เราต้องการให้ พระไตรปิฎก ขาวสะอาดในรุ่นของพวกเรา
ครับผม
นะครับเพราะเรามีมูลนิธิแล้วตอนนี้มีองค์กรเดียวที่เข้มแข็งที่สุดคือมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะครับก็จบเพียงแค่นี้มีใครถามอะไรไหมต่อไปเป็นเรื่องของ
เจอ
เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิตมาเชื่อมจิต <laughs> เชื่อมจิต เอาละ ฮะ ท่านดู